ตัวใดตัวไอ้
ฮะ
ตัวใด
ลักแปดลักสาม
อันงวดนี่บ่
เออ
มันมาแปดกับสามบ่
มาแปดกับสาม กับเก้าก็แม่น
อืมครับ
เอาเบิ่งเอา
ดีครับท่านผู้ชมครับ
เข้ากันมาได้ เบิ่งเอาในเลขเขา
ฝากกดไลค์กดแชร์เพจพารวยนะครับเด้อ
ไปถ่ายไม่ต้องเบิ่งพูด
เดี๋ยวเนาะครับท่านผู้ชมงวดที่แล้ว วันที่หนึ่งมกราโอ้ยวันที่หนึ่งโทษครับวันที่หนึ่งกุมภา วันที่หนึ่งกุมภามันเป็นอันนั้น มันเข่ามันเข่าทั้งบนทั้งล่างเนาะครับท่านผู้ชมเลขอัน เลขอยู่ปฏิทินเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นเจ็ด นี่เป็น
เป็นเก้าเป็นแปดก็ได้
อันนี้เป็นเจ็ดอันนี้เป็นสามศูนย์แม่นบ่เป็นเจ็ดสามศูนย์
มันเจ็บหมดหรอ ฮะ ไหน
ตัว
มันแม่นแม่นผมแม่น
บ่งวดมื้อนึงนี่แม่งวดมื้อนึงอันงวดมื้อนึงมันเข่า
เออ เออเก้าเจ็ดอันนี้เลยเข้ามัน
เออเออเก้าเจ็ดก็แม่นอาถือไว้กันน่ะตัว
มันเข้าหมดเลยหัน
นี่เออมันเข่าหมดโอ้ยตัวบ่ต้องแย่งดอกเห็นเห็นอยู่
เห็นเออ
เห็นอยู่เห็นอยู่ เออข้างบนนี่เป็นเก้าเป็นเจ็ดเนาะ อันอันขั้นพูดเบิ่งอันเป็นมันก็อันเข่าตรงนี้เนาะตัวเนาะ บ้านนี้ตัวนี้เด้ อันนี้ก็เป็นอัน ก็เจ็ดสามศูนย์นี่แม่นบ่
เออศูนย์ก็ได้เจ๊นั่นก็ได้
ฮะ อ่านี่ดิ เจ็ดสามศูนย์มันเข่าทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
อืม
แม่นบ่
ตาดีเออเขาต้องบนล่างยังวะ
อ่าเข่าทั้งบนทั้งล่างเลขปฏิทินงวดที่แล้วเนาะครับท่านผู้ชม อืม
อันนั้นมันมีเก้าแปดมีอย่างกับมันมึงว่าเลขเก้าแปดก็อันกันได้บัดนี้
บาดนี้มาเบิ่งงวดวันที่สิบหกเนาะครับเนาะ งวดวันที่สิบหก งวดวันที่สิบหกนี่มันนั่น มันมีห้ามีสามบ่แม่นบ่นี่
เออเออเออมีหามีสามแปดอยู่ไทย
มีห้ามีสามมีแปดแต่ว่าแปดนี่เฮ็ดชัดเนาะ
เบิ่งดี
แต่ว่าแปดแปดนี่เฮ็ดเฮ็ดเห็นเป็นตัวเลยเนาะตัวเนาะ
ๆอืม เบิ่งเอาเบิ่งเอา
อืม
เป็นเก้าก็ได้เป็นแปดก็ได้
มันเป็นแปดนะเนี่ยเป็นสามแปดเลยล่ะนี่
เออ เลขเขาเจ้ามาแปดนั่นละ
อัน ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็เป็นเก้าก็เป็นสามก็ได้ตัวนี้
เป็นได้มัด
อ่า
เป็นได้มัดเบิ่งเอาดีๆ
ขั้นเบิ่งดีๆก็ก็ขั้นเบิ่งดีๆมันก็เข้าคือแล้วมันอันคือยังงวดวันที่หนึ่งนี่เนาะ
โอ้หมดเลย
นี่แหมงวดวันที่หนึ่งแหมฮะ
ทั้งเลขเขาอั้นนะนะงวดที่แล้วหั่นน่ะเขาเลขมันอั้น เลขเขาอั้นกันไม่ใช่เลขเขาอั้น
แต่ว่างวดที่แล้วนี่มันเข้าคักเนาะ
เขาเขามัดเขามัด
งวดงวดที่แล้วอัน
เบิ่ง เบิ่งเอาเบิ่งเอาดวงโชคไปโชคมัน
เอองวดที่แล้วเข้าทั้งล่างทั้งบน
งวดนี้กูซื้อแต่ลักสาม
อันงวดนี้
เออห้าสามแปดสาม
อันงวดนี้
เออสามแปดเขาอั้นอะไรเต็มเลยนะ เขาไปซื้ออยู่ภาคใต้พุ่น
ปาดคือไปซื้อไก่แท้
เออ
โทษเสื้อบ่
ขอโทษที่เอาเจ้าพวกเขาบันบงก็โทษที่เอาเขาว่าเลขเขาซื้อเลขใต้ประเทศบ้านเขามันเต็มไม่ได้
อันสามแปดนี่
เออสามแปด
อืม โอ้เพิ่นว่าสามแปดนี่เต็มเนาะครับท่านผู้ชม
นี่เขาเจ้าว่าเลขกัน
อ่ะเอ่อโทรไปซื้อทั้งภาคใต้เลย
ฮะ
โทรไป
โอ้เขาเจ้าหูจักบันบง
มันวงเขาเจ้าจัก
เออ
เขาเจ้าโทรไปถาม
เจ้าค่อยซื้อ
เขาเจ้าเคยซื้อ
เออ เพราะว่านี่เขาไปซื้ออยู่พุ่นว่าราคามันบ่คือกันอันนั้นบาทละเท่าไหร่บาทละหกสิบบาทละเท่าไหร่
บาทบาทละบาทละหกสิบเด้อันในเมี่ยงเขาขายเป็นบาท
อืม
แถวภาคใต้เขาขายเป็นบาทดิบาทหกสิบเด้
บาทละหกสิบ
เออ โอ้
เบิ่งเอาเบิ่งเอาเลย
เบิ่งเอา อันแล้วแต่อันผู้ใดเตียวอันบ่
เออ
เอออันท่านผู้ชมเตียวเนาะครับเนาะ ตีเอามักตัวใดแต่ว่าอันงวดวันที่หนึ่งมันเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ งวดที่แล้ว เก้ากับเจ็ด แล้วก็เจ็ดสามศูนย์เนาะครับเนาะ
มันก็เขาก็เหรียญน้ำมันอยู่นั่น
เออ
เหรียญน้ำมันรักแบบมันบ่
เลขอันนั้นเลขกัน
อ่า
เลขกุญแฮมันเก้าสามเด้
ฮะ
เลขกุญแฮเก้าสาม
เออ
เลขสามตัวกับแปดเก้าสาม
เออมันก็เดียวแต่เลขอยู่หัน
ฮะ
อยู่หันมันจะเป็นเลขหยังก็ได้เบิ่งเอาก็ยังว่า
อันนี้มันก็เป็นเก้าก็ได้นี่
เป็นหยังก็ได้เป็นหยังก็ได้แล้วแต่แล้วเนาะ
เออ ต่ออันต่อจากหาลงมาเนี่ยก็เป็นเก้า นี่เห็นบ่ เก้าสามแปดมันก็เข้ากันกับเลขกุญแฮตัว เข้ากันตรงกันกับเลขกุญแฮเลยตัวนี้ นี่เนาะครับท่านผู้ชม เลขปฏิทินงวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างบัดงวดนี้ เมื่อวันที่สิบหกกันกุมภาเนาะครับ เก้าสามแปดเนาะครับเนาะ เลขกุญแฮหัน เลขกุญแฮหันมันเป็นอันนี้ตัวไอ้เลขกุญแฮมัน
อืม
แปดเก้าสาม
แต่ก็
เลขล่างกับหกหกแปด เลขเลขมันตรงกันกับกุญแฮเลยตัวนี้ อันนี้ห้า เก้า สามแปดเนาะครับท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะโค้งสุดท้ายแล้ว บ่ายสามเจแจนี่ก็รู้ผลเนาะครับท่านผู้ชม
โอ้ยพูดได้ ซื้อมาทำแผงอร่อย ครับตุ้มเบอร์สองแมนอยู่
อันตัวไอ้นักตัวไหนตัวไอ้
ฮะ
อันเลขว่านี่
โอ้ยมักถามเลยแห้ง
มักสามแล้วเอาตัวไหนใส่
ฮะ
มักสามเอาตัวไหนใส่
เขาจะเอาเปรียบตัวเขาจะว่ามันว่าเปรียบนะ
โอ้มันมันมาแปดต้องเอาสามแปด
อ่า แปลว่าว่าเปรียบเด้
อืม ซื้อตัวเดียวนี่บ่
มันไม่ได้แล้วแค่นั้นนะไม่ได้เล่น
บ่บ่หันละจะซื้อเลขอันสามแปดตัวเดียวนี่
เออ ว่าก็ซื้อซ้ำเนี่ยเราไม่ได้ซื้อเลขหลายตัวแต่ว่าเก้าเขามันมากเขาว่าเก้า
อืม
เก้าแปดเนี่ยเขามา
เออ เออมาเก้าแปดอันอันอันแต่ว่าก็อันอันเก้าแปดเขาบ่ขายแถวบ้านเฮา
เออเดี๋ยวเขามา นั่นแหละแต่ว่าเขาว่าเขาไปซื้อพุ่นแล้วนี่เขาไปซื้ออยู่ภาคใต้พุ่นนะ
ฮะ อืม เขาโทรไปซื้อมันติ
เขาโทรไปซื้อเมื่อวันนี่
แต่ว่าบ่มีขายจากเจ้าเล่นบ่
ว่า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 ไม่ขึ้นนี่นั่นมาขายกับว่ามีเห็นว่าในเลขเก้าอยู่นี่อันนี้สามเนี่ย
โอ้ เออในแม่นอยู่หั่น
เออห้าเก้าสามแปด
ห้าห้าเก้าสามแปดมันตรงกันเลยกับวัดกุดแห่น่ะ
อืม
เลขมาเข้ามาตรงกันคักเลย
เนี่ย
บอก
เขาเต็มแล้วเลข
นี่นะข่อยเสียดายตั้งงวดมื้อนึงเห็นบ่เนาะเห็นบ่
แม่นหมดนะ
เก้าเจ็ดสามศูนย์เห็นบ่
อืมอืมอืม
เลขไหม
อืม
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเลข
มันเสีย
อันอันบ่ต้องเบิ่งบ่ต้องแปลเลยมันเป็นโตเลยเนาะมันบ่
อืมอืมไม่ต้องแปล
เออ
แล้วแต่
เป็นโตเลย
อันนี้มันงามเนี่ยเขาเขียนให้เป็นตัวเป็นตัวเลย
เออเขาเขียนเป็นเขียนตัวใหญ่เนาะ
อืม
มันเขียนตัวใหญ่ เลขงามเป็นโตเลย
เลขสี่ตัว
เออเลขสี่โต ท่านผู้ใดมักก็สามห้าสามห้าเก้าหยังก็ได้นั่นบ่ล่ะ
ได้หมดจ้ะ
เก้าสามแปดก็ได้ โอ้เจ้าเล่นเลขตัวเดียวสามแปดตัวเดียว
ก็เก้าแปด แต่ว่ามันมาเก้าตัดเก้าถึงหมด
โอ้เจ้าเจ้าบ่มัก
อืม
แม่นบ่
ตัดถึงแต่ว่ามันเต็ม
แม่นโอ้ยมันเต็ม แปดเก้าเขาบ่ขายแถวมันเฮา
ขายบ้านเฮามาขายเขาไปซื้อภาคใต้ไหมขอโทษซื้อภาคใต้ของมันเนี่ย
อืม อืม
บ้านบง
อ๋อนั่นล่ะ
เออ
แปดเก้า
ภาคใต้หมด
แปดเก้าเจ้ามืออันเจ้าเจ้ามือบ่ขายจากเจ้าได้อล่ะ
บ่ขายมันขึ้นที่เนี่ยมันก็มามาอยู่มันขึ้นกับบ่ขาย
อืม
ก็มีเลขกันเขาหมด
อืมเลขกันอันนี้โบมาเมื่อคืนก็บ่ขาย
อืมบ่ขาย
อืม อืมเอากันละตัว
อืม
อืม
แค่นี้ละโชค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 เมื่อนี่
เออ โชคโชคมันมานโชคโชคบายบาย บายสามแจ๊แจ๊นี่ต้องได้เฮเนาะเออ
เออ
เนาะครับท่านผู้ชม
เออ เอาซื้อเลยซื้อเลย
บายนี่เออซ่า
ต้องซื้อซื้อรถ
ตัวไอ้ว่าซื้อเลยซื้อเลยว่าซั่นเอาเลยว่าซั่นเอาตัวนี้แล้วว่าซั่นเพราะว่าอันเมื่อวันที่หนึ่งมันก็เข้าหมดทั้งบนทั้งล่างเนาะครับท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ พยายามโชคกันหมาน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เพชรพารวยนะครับเด้อมีกำไรกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ